คลิปนี้เป็นการตกปลาทะเลชายฝั่งนะครับนะโดยใช้อุปกรณ์ชุดปลายสายเป็นแบบสไตล์ J-rig นะเหยื่อที่ใช้เป็นเหยื่อชงสลาตันตัวเบ็ดเบอร์หนึ่งนะแล้วก็ตะกั่ว J-rig ห้ากรัมนะครับคันก็เป็นคันของ purelure สาย ศูนย์จุดแปด นะครับของ Viper Champion นะส่วนรูปแบบการกอเก็บสายนะครับก็จะเป็นการตั้งคันนะครับอ่าแล้วก็กอเคาะๆยกปล่อยยกปล่อยเล็กน้อยนะครับให้เหยื่อแตะที่พื้นนะครับหรือที่หินนะฮะการตั้งคันจะช่วยไม่ให้เหยื่อติดซอกหินนะฮะหรือทำทำให้ติดได้ยากขึ้นนะถ้ามีตัวอยู่ตามซอกหินเดี๋ยวมันฉวยแน่นอนครับผม
เอาโดนอีกแล้ว อ่า เย่ มาครับ ปลาทู เอ้ยได้อะไรอ่ะ อ่า ได้เก๋าครับผมกับ J-rig นะ เอ๊ะ เก๋เก๋ปลาทู ครับผมนี่ครับก็กัดเป็นทรงสลาตันนะครับชุด J-rig นะเอ่อตะกั่วห้ากรัมนะครับแล้วก็คันเป็น purelure ตัวใหม่นะครับเป็นงานทะเลหรืองานหมึกนะฮะเอ่อ เอ็น ดี วี เอ Max นะครับตัวนี้เป็น weight เอ่อหมึกนะครับ weight หมึกนะอ่าแล้วก็สาย พี อี Viper Champion พี อี ศูนย์จุดแปด ครับผมช็อค บี พี โอ กิฟ บี พี โอ ครับผม
I know you told your